รู้จักหนังมังสวิรัติที่กำลังมาแรงในวงการแฟชั่น สำหรับในวงการแฟชั่นนะคะ หนังที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยก็คงจะมีอยู่ 2 ประเภท ซึ่งก็คือหนังแท้แล้วก็หนังเทียมนั่นเองค่ะ แต่อย่างที่รู้กันดีนะคะ ก็คือว่าข้อเสียของหนังแท้เนี่ยมันทำให้สัตว์หลาย ๆ ชีวิตต้องถูกฆ่าเพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมแฟชั่น แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การเลี้ยงสัตว์ก็ยังต้องใช้พื้นที่แล้วก็ทรัพยากรมหาศาล รวมไปถึงกรรมวิธีในการผลิต แล้วก็การฟอกหนังเนี่ยก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนอีกด้วย แต่ว่าหนังเทียมเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากระบวนการผลิตของหนังเทียมเนี่ยก็ยังสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยากต่อการย่อยสลายอีกด้วยค่ะ ด้วยข้อจำกัดเหล่านี้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าหนังมังสวิรัติขึ้นมาค่ะ แล้วหนังมังสวิรัติเนี่ยคืออะไร เราจะมาคุยกันในลงทุนเกิร์ล Talk กันค่ะ หนังมังสวิรัติเนี่ยเราสามารถผลิตได้จากพืชอย่างเช่นแอปเปิลสับปะรด มะม่วง หรือแม้กระทั่งกระบองเพชรแล้วก็เห็ดนั่นเองค่ะ นอกจากหนังมังสวิรัติจะไม่ทำร้ายสัตว์แล้วนะคะ กระบวนการผลิตก็ยังแทบจะไม่ส่งผลกระทบต่อโลก และแถมยังสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติอีกด้วย ซึ่งถ้าหากพูดรวมๆแล้วนะคะ ก็คือว่าหนังมังสวิรัติเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างของแบรนด์ที่หันมาใช้หนังมังสวิรัติกันค่ะ อย่างเช่นแบรนด์ Food Letter Rotterdam ที่ได้นำเอาผักผลไม้เหลือทิ้งจากในตลาด Rotterdam มาผลิตเป็นกระเป๋าจากเส้นใยมะม่วง แล้วก็กลายเป็นว่าหนังมังสวิรัติเนี่ยก็ยังสามารถช่วยลดขยะจากในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ได้อีกด้วย แต่อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือว่าเหล่าแบรนด์รองเท้ากีฬาต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการหันมาใช้หนังมังสวิรัติกันมากขึ้น ที่แม้ว่าปกติเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้หนังจริงที่มีการทำร้ายสัตว์อยู่แล้ว แต่ที่หันมาใช้หนังมังสวิรัติมากขึ้นเนี่ยก็เพราะว่ากระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเราดูสถิติเนี่ยมนุษย์จะทิ้งขยะแฟชั่นเฉลี่ยปีละ 31.75 กิโลกรัมต่อคน และถ้าเราลองคำนวณจากแค่ตัวเลขของประชากรชาวไทยอยู่ที่ 69 ล้านคน แปลว่าในแต่ละปีเนี่ยคนไทยจะทิ้งขยะไปแล้วกว่า 2 ล้านตัน และถ้าหากนับเป็นทั่วโลกทุกคนลองคิดสิคะว่าขยะเหล่านี้เนี่ยจะมีจำนวนมหาศาลขนาดไหน เมื่อเรื่องเป็นแบบนี้นะคะ มนุษย์จึงเริ่มมองหาสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาช่วยลดมลพิษ แล้วก็ขยะจากอุตสาหกรรมแฟชั่น และนี่เองค่ะจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หนังมังสวิรัติเริ่มเข้ามามีบทบาทในวงการรองเท้ากีฬามากขึ้น แม้แต่แบรนด์รองเท้าระดับโลกอย่าง Adidas ก็เริ่มมีการหันมาใช้หนังมังสวิรัติในการผลิตรองเท้ากีฬาบางรุ่นแล้วเช่นกัน อย่างเช่นรองเท้าของ Adidas ในรุ่น Stan Smith Milo ก็ได้มีการใช้ไมซีเลียม หรือกลุ่มเส้นใยที่พบได้ในรากที่อยู่ใต้ดินของเห็ดมาใช้เพื่อเป็นทางเลือกในการทดแทนการใช้หนังเทียมที่ผลิตจากพลาสติกอย่างโพลิเมอร์และในงานแถลงข่าวเมื่อปลายปีที่แล้วของ Adidas ก็ยังได้ประกาศว่า 60% ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในปีนี้จะใช้วัสดุที่ยั่งยืนขึ้น ซึ่งรวมไปถึงเสื้อบอลที่ผลิตจากโพลีเอสเตอร์รีไซเคิล รองเท้าสแตนสมิธวีแกน และผลิตภัณฑ์อีกมากที่ใช้ผ้าฝ้ายรีไซเคิล นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแบรนด์หรูอย่าง Hermes ที่ได้มีการใช้ไมซีเลียมจากเห็ดมาผลิตเป็นกระเป๋ารุ่น Victoria โดยหนังจากเห็ดนี้เนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติที่สัมผัสนุ่ม แล้วก็มีความเหนียวทนทานเหมือนกับหนังสัตว์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดนำไปย้อมด้วยสีธรรมชาติ หรือปั๊มลายนูนให้มีความคล้ายหนังสัตว์เนี่ยก็ยังสามารถทำได้ง่ายเช่นกันค่ะ ซึ่งนอกจากหนังเหล่านี้เนี่ยจะสามารถนำไปผลิตเป็นกระเป๋าได้แล้วนะคะ เราเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปประยุกต์เป็นสายนาฬิกา รองเท้า หรือแม้กระทั่งซองใส่บัตรเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ค่ะ ที่สำคัญคือหนังเหล่านี้เนี่ยก็ยังใช้เวลาในการเพาะเลี้ยงเส้นใยเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากหนังแท้นะคะ ที่ต้องใช้เวลาเลี้ยงสัตว์หลายปี อย่างไรก็ตามนะคะ เราเนี่ยก็ไม่ได้ชี้นำให้ทุกคนจะต้องหันมาใช้หนังที่ทำจากพืชค่ะ เพียงแค่ว่าเราเนี่ยต้องการนำเสนอไอเดียให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีอีกหลายวิธีในการผลิตหนังในอุตสาหกรรมแฟชั่น และสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะได้ไอเดียไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองไม่มากก็น้อยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ฝากติดตามลงทุนเกิร์ลทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ